วันนี้บีจะเดินทางจากบ้านพ่อไปบ้านแม่บีกันนะคะ ซึ่งก็อย่างที่เคยบอกบ้านพ่อบีอยู่อุดรบ้านแม่บีอยู่หนองบัวลำภูห่างกันประมาณ 70 กิโลค่ะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันก็จะผ่านภูเขาไปนะคะ ข้ามภูเขาไปถึงจะถึงหนองบัวลำภู ตรงเนี้ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะไปแวะนั่งรับลมชิลๆกันที่ที่หนึ่งนะคะ ก่อนจะไปเราก็ต้องเติมเสบียงกันหน่อยค่ะ บีมาแวะที่ Bigc เพราะมาที่เดียวครบจบเลยค่ะ จะได้ซื้อของใช้กลับไปให้ยายด้วย นี่ค่ะ ได้มาแล้ว อาหารของเราวันนี้ เซ็ตสุดคุ้มจาก Bigc จับคู่กับข้าวและข้าวพร้อมทาน เพียง 39 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ ระหว่างทางเจอฝนด้วยชุ่มฉ่ำมาก บีชอบมากเลยนะคะ เวลาขี่รถกลางสายฝนเหมือนได้รับพลังจากธรรมชาติแบบเต็มๆเลยค่ะ ขี่มาสักพักเราก็มาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยเหล่ายาง ที่นี่วิวสวยบรรยากาศดีเหมาะแก่การนั่งพักผ่อนชิลๆยามเย็นมากค่ะ
หิวแล้ว
แค่ฉีกปุ๊บก็ได้กินปั๊บตอบโจทย์คนรักความสะดวกแบบบีพกพามาแคมปิ้งได้ดีเลยค่ะ โปรนี้มีถึง 20 สิงหานี้เท่านั้นนะคะ ซื้อคู่เพียง 39 บาทที่ Bigc Big C Market และ Big C Food Place ค่ะ จบวันที่แสนสบายและสุขใจของเราแล้ว กลับบ้านกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า กับการเดินทางของปารวีค่ะ